สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ Isuzu All New D-Max นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผมวันนี้เป็นกระบะตู้ทึบนะวันนี้นะครับช่างเราเจองานหนักนะครับเพราะว่าต้องมุดใต้ท้องรถนะครับน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ Super Light Lime นะครับตัว เจ็ด ลิตรนะครับผมแล้วก็เป็นกรองน้ำมันเครื่องแท้นะครับเริ่มแรกนะครับก็คือมุดใต้ท้องรถนะครับไขน็อตน้ำมันเครื่องออกนะครับผมเพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ทำน้ำมันเครื่องเก่ามาแล้วนะครับก็จะมีความดำนะครับตัวนี้นะครับผมน้ำมันเครื่องนะครับยังต่ำนะครับควรเปลี่ยนทุกๆหนึ่งหมื่นโลนะครับผม ส่วนกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ควรเปลี่ยนทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมกรองน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับจะเป็นกรองแท้นะครับของรถ Isuzu โดยเฉพาะเลยนะครับผม หลังจากเปลี่ยนกรองเสร็จแล้วนะครับใส่กรองใหม่เข้าไปแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเทน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เป็นตัวเกลอนห้าลิตรนะครับในเซตนี้นะครับจะมีเกลอนห้าลิตรหนึ่ง หนึ่งเกลอนนะครับแล้วก็เป็นเกลอนหนึ่งลิตรอีกสองเกลอนนะครับตัวนี้จะใช้ประมาณเกือบเกือบเจ็ดลิตรนะครับ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับ แล้วก็บริการฟรีจากทางร้านนะครับเติมน้ำยาล้างกระจกนะครับแล้วก็ทำความสะอาด Air โฟร์ ให้นะครับผมด้วยกับผลิตภัณฑ์ของ Liquid Moly นะครับผม สนใจนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับแล้วก็ เอ่อหรือมาที่หน้าร้านได้นะครับกรุงเทพเขตหนองจอกคู้ขวานะครับซอยเลียบวารีสามสิบสามนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ